สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้จะมาทำสูตรเด่นบนนะคะ สูตรนี้ก็เดินมาแล้ว สิบห้า งวดติดนะคะ ก่อนจะมาดูสูตรเนาะมาดูคำเตือนก่อนให้ คำเตือนนั้นก่อนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์นะคะ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคนะคะ จากช่องจับเลข channel ค่ะอ่ะ สูตรนี้สูตรเด่นบนนะคะ เดินมาแล้ว สิบห้า งวดติดนะคะ พอสูตรนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวแอดก็จะจับสองตัวบนให้นะคะ แต้มงวดที่แล้วเข้านะคะ แต่เลขวิ่งแอดไม่เข้าเนาะ มันกลับหัวเนาะ แอดให้หกมันออกเก้านะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ อ่ะ มาดูงวดแรกกันเลยนะคะ งวดแรกได้ศูนย์ห้าหกออก เก้าเก้าศูนย์นะคะ เข้าที่เลขศูนย์นะคะ เข้าหลักหน่วย สูตรนี้เข้าสิบหน่วยอย่างเดียวนะ อ่า เข้าแค่สิบกับหน่วยนะคะ มาดูงวดที่สองนะคะ งวดที่สองก็สองเจ็ดแปดออก ศูนย์เก้าเจ็ดเข้าที่เลขเจ็ดนะคะ เข้าหลักหน่วย มาดูงวดที่สามนะคะ งวดที่สามก็ห้าศูนย์หนึ่งออกเจ็ด เจ็ดห้าเจ็ดเข้าที่เลขเจ็ดนะคะ หลัก หลักหน่วยไม่เข้าเนาะ เข้าที่เลขห้านะคะ ขอโทษด้วยค่ะ เข้าหลักสิบนะคะ งวดนี้ สูตรนี้เดินแค่หลักสิบกับหลักหน่วยนะคะ ต่อไปงวดที่สี่นะคะ งวดที่สี่ก็เห็นไหมคะ ตัวเลขเล็กไปเนาะ งวดที่สี่ เก้าสี่ห้าออกห้าสี่สี่นะคะ เข้าทั้งหลักสิบหลักหน่วยเนาะ เพราะว่าเลขสี่นะคะ แอดก็จะวงให้สองตัวนะคะ มาดูงวดที่ห้านะคะ งวดที่ห้าได้เจ็ดสองสามออก เก้าเจ็ดเก้านะคะ เข้าที่เลขเจ็ดนะคะ เข้าหลักสิบ มาดูงวดที่หกนะคะ งวดที่หกได้หนึ่งหกเจ็ดออกศูนย์หกสาม เข้าที่เลขหกหลักสิบนะคะ มาดูงวดที่เจ็ดนะคะ งวดที่เจ็ดสี่เก้าศูนย์ออกสามเก้าห้า เข้าที่เลขเก้า เข้าหลักสิบ งวดที่แปดนะคะได้ห้าศูนย์หนึ่งออกศูนย์หกศูนย์สามเข้าที่ เลขศูนย์นะคะเข้าหลักสิบ มาดูงวดที่เก้านะคะงวดที่เก้าได้หนึ่งหกเจ็ดออก สองหกสองหกนะคะหกสองหกเข้าที่เลขหกนะคะเข้าหลักหน่วย ส่วนใหญ่จะเข้าหลักสิบนะคะสูตรนี้ มาดูงวดที่สิบนะคะงวดที่สิบ หกหนึ่งสองออกสี่แปดหนึ่งเข้าที่เลขหนึ่งนะคะเข้าหลักหน่วย มาดูงวดที่สิบเอ็ดนะคะงวดที่สิบเอ็ด เก้าสี่ห้า ออกห้าเก้าแปดเข้าที่เลขเก้าหลักสิบนะคะ ต่อไปงวดที่สิบสองนะคะได้ห้าศูนย์หนึ่ง เข้าที่เลขหนึ่งเข้าหลักสิบนะคะ ต่อไปได้งวดที่สิบสามได้ตัวเดิมนะคะห้าศูนย์หนึ่งเข้าที่เลขศูนย์นะคะเข้าหลักหน่วย ต่อไปงวดที่สิบสี่นะคะงวดที่สิบสี่ได้แปดสามสี่เข้า ห้าเก้าสามเข้าที่เลขสามเข้าหลักหน่วยนะคะ งวด ที่จะถึงนี้ได้สองเจ็ดแปดนะคะ ทีนี้เรามาดูสูตรกันนะคะ สูตรใช้หลักแสนบวกด้วยหลักร้อย เอ้ยไม่ใช่บวกด้วยหลักสิบนะคะ ก็คือห้า บวกเก้าแล้วก็ บวกสี่ บวก มันจะใหญ่ไปเนาะ ห้าบวกเก้าบวกสี่แล้วก็บวกหนึ่งนะคะ บวกสามคงที่เนาะก็ได้เท่ากับห้าบวกเก้าได้สิบสี่นะคะ สิบสี่บวกสี่ได้สิบแปด สิบแปดบวกหนึ่งได้สิบเก้า สิบเก้าบวกอีกสามได้ยี่สิบสองนะคะก็ สอง บวกอีกห้า ก็เป็นเจ็ดบวกอีกหนึ่งก็เป็นแปด ทีนี้สูตรมันมาส่วนใหญ่มันมาพอหลักหน่วย สองงวดติดแล้วมันก็จะเข้าหลักสิบเห็นไหมคะ ทีนี้มันสลับเนาะ แอดว่างวดนี้มันน่าจะมาหลักสิบนะคะ มีหลักสิบที่เด่นก็คือเลขสองกับเลขแปดนะคะ แต่ว่ามันชนนะ เลขสองมันก็มาหลักหน่วยด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแอดจะจับคู่ให้นะ โดยใช้แต้มตัดแต้มนะคะ โดยใช้แต้มเนาะ แต้มนะคะ งวดนี้ได้เยอะหน่อยนะคะ ได้ห้าตัว งวดที่แล้วได้เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งสองสามได้สี่ตัวนะคะ งวดนี้ได้ ห้าตัวนะคะ แต้ม แต้มสองตัวบนเนาะ แต้มสองตัวบนงวดนี้ได้ เก้าศูนย์หนึ่ง สามสี่ได้ห้าหลักนะคะงวดนี้ ทีนี้แอดจะมาเทียบชนกับ สูตรเก่านะคะ สูตรเก่าที่เทียบชนหน่วยนะคะ อันนี้สูตรมาหลักหน่วยเนาะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวแอดย่อให้นะ มันจะชนที่สองกับสามนะคะ แล้วก็มีเจ็ดด้วย เพราะฉะนั้นแอดจะใช้สามตัวเลยนะคะ สอง สาม เจ็ด เป็นหลักหน่วย แล้วก็ตัดด้วยแต้มนะคะ อย่างที่ถ้าสอง สองหลักหน่วยอะไรได้ เก้านะคะ ก็เป็นสองเจ็ดเนาะ เจ็ดสองนะคะ อันนี้เอาก่อน เอาสอง แล้วก็สาม แล้วก็เจ็ดนะคะ สองอะไรได้ เก้านะคะ ก็เจ็ดสอง อันนี้หน่วยนะคะ เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวจะขยายให้ สอง เจ็ดสองได้เก้า สองได้ได้ศูนย์ก็ แปดสอง เนี่ยแปดมันมาหลักสิบด้วยนะคะงวดนี้ แล้วก็สองอะไรได้หนึ่งก็เก้าสองนะคะ สองอะไรได้สามก็หนึ่งสอง สองอะไรได้สี่ก็สองสอง ต่อไปสามนะคะ หลักหน่วยที่เป็นสาม สามอะไรได้เก้าก็หกสามนะคะ อันนี้เอาแต้มก่อนเนาะ แต้มเก้า ศูนย์หนึ่ง สาม สี่ แต้มชนสองตัวบนนะคะ สามอะไรได้ศูนย์ก็เจ็ดสามนะคะ เนี่ยมีเลขสองตัวนี้หมดเลยเนาะ แล้วก็ สามอะไรได้หนึ่งก็แปดสาม สามอะไรได้สามก็ศูนย์สามนะคะ สามอะไรได้สี่ก็หนึ่งสาม ต่อไปเจ็ดนะคะ เจ็ดอะไรได้เก้าก็ สองเจ็ดเพราะเป็นหลักหน่วยเนาะ เจ็ดอะไรได้ศูนย์ก็สามเจ็ด เจ็ดอะไรได้หนึ่งก็ สี่เจ็ดนะคะ เจ็ดอะไรได้สาม ก็ หกเจ็ด เจ็ดอะไรได้สี่ก็เจ็ดเจ็ดนะคะ แอดบอกไม่ได้นะวันนี้ว่าตัวเด่นตัวไหน แต่เด่นสองนะคะ ที่มันชนกันที่สองมากที่สุด ถ้าสองแต้มเก้าก็จะมี มีตัวนี้ สองยังอยู่หลักร้อยด้วยก็มีนะคะสองอยู่หลักร้อย มันจะชนกันที่ สองหกเจ็ดนะคะหลักร้อยเดี๋ยวแอดจะมาไล่ให้ดูอีกทีนึงเนาะ แอดว่างวดนี้เด่นสองตัวหลักหน่วยนะคะก็คือ สองกับเจ็ดเนี่ยแหละค่ะ แอดยังไม่มั่นใจนะคะแอดยังตัดให้ไม่ได้นะคะเดี๋ยวแอดขอไปดู ไล่สูตรดูอีกทีนึงนะคะ แต่เบื้องต้นก็เท่านี้ก่อนเนาะสิบห้าชุดสองตัวบนนะคะ ได้แล้วเนาะ แคปได้แล้วนะคะแอดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจจากช่องจับเลข channel นะคะสวัสดีค่ะ